สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้นะคะไผ่เฟิงจะพูดถึงวิชาของคุนหลุนนะคะ โดยที่วิชาที่ไผ่เฟิงเลือกมาวิชาแรกเลยนะ ก็คือวิชาเพลงพิณของคุนหลุนนั่นเองค่ะเพื่อนๆ วิชาที่1นะคะเพื่อนๆ ทำร้ายศัตรูด้านหน้าเป็นบริเวณ 15 เมตร 1 ครั้ง เป็นจุดอ่อนความเสียหาย cooldown 2 วิ ใส่ debuff ให้กับศัตรูที่ไม่ได้ป้องกัน 1 ขั้น debuff จะลดความเร็ว 15% เป็นเวลา 10 วิ ทับซ้อนได้ 3 ครั้ง สามารถชาร์จพลังก่อนยิงได้ จะเพิ่มพลังโจมตี ชาร์จพลังยิงสำเร็จจะผลักศัตรูที่ไม่ได้ป้องกันให้ถอยไปได้ วิชาที่2นะคะ โจมตีล็อกเป้าหมาย 7 ครั้ง เป็นจุดอ่อนความเสียหาย cooldown 6 วิ สามารถใช้วิชาตัวเบาเข้าหาเป้าหมายได้ ระยะโจมตี 3 เมตร วิชาที่3นะคะเพื่อนๆ โจมตีศัตรูในบริเวณที่เลือก 1 ครั้ง เป็นจุดอ่อนความเสียหาย cooldown 10 วิ เมื่อทำลายป้องกันของศัตรูได้ จะโดน debuff ภายใน 5 วิ ถ้าเข้าใกล้ตัวเราจะขยับไม่ได้ 3 วินาที วิชาที่4นะคะเพื่อนๆ โจมตีศัตรูด้านหน้าเป็นบริเวณ 15 เมตร 3 ครั้ง เป็นจุดอ่อนความเสียหาย cooldown 12 วิ ศัตรูที่ไม่ได้ป้องกันจะถูกทำให้ลอยขึ้น วิชาที่4นะคะ เป็นวิชาป้องกันนะคะ เมื่อป้องกันสำเร็จจะได้รับ buff 1 ขั้นเป็นเวลา 30 วิ สะสมครบ 5 ขั้นจะสามารถใช้ skill ได้อีกครั้งหนึ่ง โดยจะส่งร่างเงาไปในบริเวณที่เลือกทำร้ายศัตรูในขอบเขต 5 เมตร และผลักให้ล้มลง ภายใน 2 วิสามารถเรียกร่างเงากลับคืนมาได้ เพื่อลบล้าง debuff และเพิ่มสถานะป้องกัน debuff การเคลื่อนที่ให้กับตน วิชาที่5นะคะเพื่อนๆ โจมตีเป้าหมาย 1 ครั้งระยะ 15 เมตร เป็นจุดอ่อนความเสียหาย cooldown 15 วิ ถ้าเป้าหมายไม่ได้ป้องกัน และไม่ได้อยู่ในสถานะ debuff เพื่อนรู้ใจ จะผูกตัวเราและศัตรูไว้ด้วยกัน เข้าสู่สถานะเพื่อนรู้ใจเป็นเวลา 10 วิ ใน debuff นี้นะคะ เป้าหมายจะใช้กำลังภายในเพิ่มขึ้น 100% ถ้าเป้าหมายไม่ได้ใช้วิชาพิณของคุนหลุน จะได้รับ debuff อกหัก ลดพลังโจมตีลง 10% ทับซ้อนได้ 3 ขั้น เมื่อครบ 3 ขั้นจะลดพลังโจมตีลงถึง 100% เป็นเวลา 10 วินาที เมื่อได้รับ debuff อกหักครบ 3 ครั้ง หรือออกห่างจากตนเอง 15 เมตร สถานะเพื่อนรู้ใจจะหายไป skill ที่ 7 นะคะเพื่อนๆ ส่งร่างเงาไปโจมตีบริเวณรอบๆ 5 เมตรในขอบเขตที่เลือก โจมตี 5 ครั้ง เป็นจุดอ่อนความเสียหาย cooldown 15 วิ ศัตรูที่ไม่ได้ป้องกันและไม่ได้อยู่ในสภาวะวารียเยือกจะแข็งชั่วขณะหนึ่ง และ damage สุดท้ายที่ทำ ถ้าเป้าหมายรอบๆไม่ได้ป้องกันจะลอยขึ้น วิชาสุดท้ายนะคะเพื่อนๆเป็นวิชา ulti นะคะ โจมตีเป้าหมาย 6 ครั้งเป็นจุดอ่อนความเสียหาย วิชาคุนหลุนวิชาที่ 3 เพลงพิณนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ
ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดแชร์
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ